อ่าสวัสดีครับสุดหล่อ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างงี้เสียงลูกซิ่งนะเข้ามาดูนะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะถ้าเกิดกดแล้วขอบคุณมากๆนะครับนะก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักแล้วก็สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ที่ใจเกเรกันทุกคนด้วยนะครับผมนะก็วันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะหรือเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับผมนะก็นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะอย่างที่ทุกคนดูกันในหน้าปกคลิปนะครับนะก็ว่าผมจะมาเล่นอะไรก็วันนี้นะครับอยู่กับดาบเล่มนะครับนะคู่รักนะครับนะคู่รักเก่าของทุกคนก็เลยก็ว่าได้นะครับนะเป็นดาบที่แบบ เฮ้ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนน่าจะเคยใช้มาเมื่อสมัยอัปเดตสิบสาม สิบสี่นู่นเลยนะครับนะอ่าเป็นดาบ Rengoku นะครับนะดาบ Rengoku ที่เอ่อทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าเป็นดาบที่ damage โคตรพ่อโคตรแม่แรงนะครับนะแรงมากนะเออเป็นดาบที่ damage แรงจริงนะครับนะทุกคนไอ้ดาบเนี่ยนะครับนะก็หลักๆเลยนะนะครับไอ้ดาบเนี่ยเมื่อก่อนผมจำได้นะ skill เผามันจะแรงมากนะครับนะแล้วมันเผาแบบเป็นการแบบตัดเอ่อให้สังเกตด้วยครับซึ่งซึ่งทุกวันนี้มันก็ยังตัดอยู่นะครับนะแต่ว่าเท่าที่ผมลองไปเล่นมาในอัปเดตสิบห้า สิบหกอ่ะมันรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะแบบหลบฮาคิหลบเคนได้แล้วนะเออนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนี่คือแบบระยะปาดเผาขนนี่คือแบบ ยังไงก็ดับอะนะครับยังไงเคนก็แตกนะครับแต่ถ้าที่ผมไปเล่นมาดูในอัปเดตเนี่ยนะครับรู้สึกว่า เออเคนเนี่ยนะครับนะมันจะ มันจะหลบได้นะครับอ่ะเดี๋ยวฮอตฮอตมาลองฮอตฮอตมานี่นี่นี่มาตรงนี้นี่เนี่ยพี่อันนี้แล้วเปิดเปิดเคนเลย เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันหลบได้มันหลบได้มันแบบมีมีหลบได้นิดนึงนะครับนะเออถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนอ่ะมันจะ หลบไม่ได้นะนะครับนะคือโดนเผาปุ๊บแม่งโดนเผาไปเลยครับแต่นี่คือแบบมันหลบได้สักประมาณ hit hitbox หนึ่งอ่ะ hitbox หนึ่งสอง hitbox อ่ะนะครับนะแต่นี่คือแบบ คือ หลบได้อ่ะนะครับนะนี่อันนี้คือหลบหลบได้สักหนึ่งถึงสอง hitbox นะแต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนที่ผมจำได้คือมันมันหลบไม่ได้เลยนะครับนะคือ skill X แบบ เผาไปเงี้ยมันก็เผาไปเลยอ่ะนะครับนะแล้วก็โดน skill Z เต็มเต็มเลยฮะเออมันก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฮอตลองเปิดเคนค้างนะเปิดเคนค้างดูดิมันจะได้ป่ะ เออหลบเหรอ
หลบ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 
หลบใช่ไหมเออถ้าถ้าถ้าเคนค้างน่าน่าจะพอหลบได้เนาะ อืมใช่ใช่ใช่เคนค้างมันรู้สึกว่ามันจะพอหลบได้อยู่นะครับนะเออแต่ก็ ถ้าถ้าเอออยู่นิ่งๆนะอ่ะเคนค้างแล้วอยู่นิ่งๆ อ่ะอันนี้คือแตกนะครับนะแต่ถ้าเกิดวิ่งตอนที่แบบไฟไปถึงพอดีนะนั้นเคนค้างหลบได้นะครับนะเออแต่ถ้าเกิดอยู่ที่แตกนะครับใช่ไหมเขาแตกเลย
ใช่ใช่
เคนแตกนะครับดับไปเลยอ่ะเออนะครับนะก็เล่นคู่แล้วผมดูดูแล้วเหมือนแบบ ไม่รู้เขาปรับหรือว่าเขาไม่ได้ปรับนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันปรับหรือไม่ปรับนะครับถ้าเกิดมันปรับก็ โอ้โห <laughs> นะก็น่าจะมันน่าจะปรับให้หลบได้แหละผมว่านะครับนะอ่ะฮอตเดี๋ยวลองปิดเคนแล้วแล้วเปิดแล้วเปิดตอนติดไฟนะ
ได้ได้
ไม่หลบ
แตก
แตก โอเคก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะแต่เพียงแค่เขาน่าจะแบบมีการเอ่อปรับนิดนึงมั้งเออผมว่าน่าจะปรับนิดนึงแหละนะเพราะว่าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือมันไม่มีแบบหลบแบบเมื่อกี้เลยนะ นะครับนะเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฮอตฮอตดูใหม่นะอันนี้ฮอตเปิดปิดเคนนะเดี๋ยวให้พี่ดูดก่อนฮอตฮอตปิดเคน
ได้ได้
เนี่ยเนี่ยอ่ะมันยังพอมีหลบได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ เป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือ หลบหลบไม่ได้เลยนะครับนะคือติดติดไฟก็คือติดไฟไปเลยอะนะครับมันเผาไปเลยนะคือเปิดเปิดเคนหลบไอ้ skill Z นิดนึงก็ไม่ได้นะครับนะคือนิดนึงก็ไม่ได้เลยนะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบมันมันเริ่มได้อะนะครับก็แสดงว่า ผมว่านะ อ่านี่ผมเดาอ่ะผมเดาเลยเขาน่าจะปรับนิดนึงนะครับนะเออแต่ก็รวมๆแล้ว Rengoku มันก็ยังโกงอยู่ดีอ่ะนะครับนะไม่ยังเป็นดาบที่โกงแล้วก็ โอ พี อยู่เหมือนเดิมนะครับนะเออโกโกงนะผมว่า Rengoku ส่วนตัวผมว่าเออโกงอยู่อะถ้าเกิดเล่นกับหมัดโกงๆโหผมว่าเข้าทางเลยอะนะครับนะแต่ว่าเพียงแค่ว่า skill เผามันต้องแบบ มันต้องโดนจริงๆเออนะครับนะมันแล้วพอ skill เผามันแบบมันปาดมันปาดประมาณว่ามันช้านึงอ่ะเออมันมันกลางๆก็ไม่ได้ช้ามากนะครับนะเออมันไม่ได้แบบพุ่งปุ๊บเหมือนชูซุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skill X อะไรแบบนี้อ่าแต่ว่า skill พุ่ง Z อ่ะมันเร็วเออเนี่ยนะคือเร็วเร็วมากนะครับนะแต่ว่าหลบเคนได้ไงนะครับนะแต่ skill X นี่คือถ้าเกิดโดนก็มันเผาเลยอ่ะนะครับนะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวนี้จะเอาดาบ Rengoku นะลูกรักเก่าของใครหลายคนไปล่าค่าหัวนะครับนะก็ผมเองก็ไม่ได้เล่น Rengoku นานละนะแต่เมื่อก่อนก็เคยเล่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นละนะเพราะว่ามันมีดาบใหม่มาแทนเยอะนะครับนะไม่ว่าจะเป็น tushita cavander อะไรพวกนี้นะครับนะเออมันดาบตัวแทน Rengoku มันเยอะ นะครับก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับผม
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคอ่า เดี๋ยวมาหา พี พี ดีกว่านะครับนะเจอ เอฟ ซี ด้วยครับเดี๋ยวนี้ นะเจอเอา เอฟ ซี เอาขอให้ได้อารีนาเหรอ โอ้โห พี พี แบบไม่เสียค่าหัวเนาะอ่าโอเคได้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 จัดไปจัดไป โอกาสจะมาเล่นล่าค่าหัวเขาขอแบบ พี พี ไม่นี่ครับไม่เสียค่าหัวอ่าได้ได้ได้ไม่ว่ากันนะครับ มาโอเค เขาเล่นอะไร อ๋อเล่นคาเวนดิสโอเค หืมหลบไปก่อนหลบก่อนโอ้เขาหลบมาได้ว่ะโอเคนี่หม่งไปทีนึงแล้วก็เอ้า อ่ายัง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  ยังหลอกยังหลอกยังหลอก ไม่มีโซฮะใช้ไปแล้ว ใช้ตอนใช้ skill ดูดไป เขาเขาเขาจุกเชิงเก่งจุกเชิงเก่งเทปาดไปก่อน อย่างน้อยก็ต่อต่อไปก่อนครับ นี่ไงนี่โอ้โหเปิดเคนหลบด้วย หลบไปก่อนโอเค นี่ไงปาดไป โอ้ยติดไฟแล้วติดไฟยาวเลยครับ วันนี้เขาเขาจะชอบเล่นเหมือนเขาจะชอบเล่นปาบอลนะนะครับเออ อุ้ยโอ้โหไม่โดนเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผม อุ้ยอ๋อหมัดมังกรแบบซูชิตะนี่หว่าโอเค นี่ไงดูดนานๆแล้วดูดนานๆไปด้วยเลยดูดนานๆไปด้วยเลย โหยแล้วเอ้ยโดนไฟมันไม่โดนอ๋อสีไอ้นี่มันเป็นตาดวงตานี่ครับฮาคิ วี สองนะครับ ดวงตาจากฮาคิ วี สองโอเค เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่โดนมามานี่เลย ได้เวลา Avenger Endgame เรียบร้อย เขาขอใหม่โอเคเขาขอใหม่อ่าได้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 เสมอเลยนะครับนะ เราต้องให้โอกาสครับรู้จักให้โอกาสให้อภัยเอ้าเมื่อกี้โดนอะไรวะอ๋อโดนไฟโดนไฟ หรือว่ามีอะไรซะอีกเมื่อกี้ นี่ ปลาบอลดักเอ้ยไม่ใช่ปลาไฟดักเออเขาเรียกปลาไฟดักครับมานี่อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเข้าแรกเลยครับวัดกันไปว่าดาบใครจะแรงกว่ากันโอ้โหจะ skill สดเท่าหน่อย นี่เอ้าเอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่นี่ไงโดนไฟครับจังๆ fire fire เรียบร้อยครับผมนี่ไง fire fire คมคม โดนไหมวะน่ะไม่รู้โดนไม่รู้เหมือนกันว่าโดนเปล่า เอ้ยเอ้าโอ้โหผมพลาดเองอันนี้ นะครับพลาดเองพลาดเองไม่ได้เล่นนานนะขออภัยครับ อุ้ยโอเคนี่ไงปะแลกกันปาดแลกกันปาดเออแต่ซูริตะแรงจริงนะนะครับนะซูริตะแรงจริงโคตรแรงเลยแหละนะครับ โอ้ยโอ้โหโคตรแรงเลยต่อ combo โอ้โดนต่อ combo แรงแรงจริงแรงจริงซูริตะแรงจริงนะครับ โคตรแรง โอ้โห ไม่ตายว่ะแต่เกือบตายครับ ไปไหนเราเอาไปบนนู้นโอเค เรียบร้อยฮะเผาไปถึงที เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้ <laughs> โอ้ยน้องน้องขอแบบเอาซูชิตะโชว์ว่ะนะนะเออแต่เอาเป็นว่าให้น้องเขามาดูคลิปดีกว่านะครับนะ <laughs> เพราะว่านะครับนะคลิปนี้มาเล่น Rengoku โดยเฉพาะเลยนะครับนะเออเล่น Rengoku ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาเซิร์ฟใหม่แป๊บหนึ่งนะครับโอ้เจอ เอฟ ซี กันครับเซิร์ฟนี้เราก็เจออีกเช่นเคยครับเขาบอก shiro kung โอ้โหโอเคโอเค ว่าว่าไงอ๋อเขาบอก เอฟ ซี ครับ <laughs> โอเคผมโอเคเขาบอกโอเคแต่แตงครับผมโอ้เจอ <laughs> โอ้ยตอนแรกเราว่านึกว่ามันจะไม่มีอะไรครับโอ้ก็นะเจอ เอฟ ซี นะครับนะช่วงนี้เจอ เอฟ ซี บ่อยมาก เอ้ยโอเคเอ้ยคนนี้เขาสู้เขาสู้สู้ผลเงาผลเงา อ่าหลบมาก่อนหลบมาก่อนหลบมาก่อนโอเคหลบมาก่อน เอ้ยโอ้โหกดผิดกดผิดนะ ไม่ค่อยได้เล่น combo เนี้ยเล่นโอคุขอโทษทีครับผมเออแต่ว่าไอ้รอบเมื่อกี้กดติดอยู่อ่ะแต่อันเนี้ยยังติดนะครับ เอ้ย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 อืม อืมปาดโอ้โหปาดไม่โดนอีกหลบว่ะเขาหลบว่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้โหเมื่อกี้โซยตัวอะไรไม่ทันครับ มานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไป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 เคยฟังเพลงสลันไหม เคยฟังเพลงของสลันไหมว่าอย่าเพิ่งไป บอกว่าอย่าเพิ่งไปเรียบร้อย โอเค เอ้ยเขาเอาต่อเลยว่ะโอเค เขาบอกมากับผมโอ้ยรอบนี้ยี่สิบห้าล้านด้วยยี่สิบห้าล้านโอเค หืมมีเคนเขายังหลบอยู่ว่ะ นี่โอเคหม่งไปทีนึงครับ อ๋อเล่นดักทูซุยโอเค อุ้ยปึ๊บคอมโบ ปาดไปโอ้ไม่โดนว่ะ อุ้ยโอ้ไม่โดน โอ้ระยะเฉียดไปนิดเดียวครับ นึกว่าจะโดนเมื่อกี้ เอ้ยใครมันเข้ามายุ่งเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันเข้ามายุ่งวะเนี่ย ฮอตเอ้า โอ้ยตายละ โอเคมาเขาสู้กับพี่ต่อ เขาเลยคนซื้อเยอะ
น่าเหมือนกันนะแต่คอมโบก็ก็ไม่ตึงไม่ตึงเท่ากูหรอกผลเงาอะ
น่าจะน่าอย่างนั้น เอ้ยเกินไปเอาอีกแล้วผลเงาโอ้โห อ๋อผลเงายังไม่เลิกเอา <laughs> ผลเงายังไม่เลิก
ให้มาฆ่า ให้ยี่ห้าเอ็มฆ่าเลยเหี้ยแม่งหัวลิ้นจัด
เดี๋ยวให้ให้เอ็มฆ่าไปก่อนเมื่อกี้ให้เอ็มไล่ฆ่าแต่ว่าไล่ฆ่าผลเงาไม่ตายไงมันเราแม่งมาตามแบบ เหมือนแบบตีงูตีไม่ตายไงมันต้องตีงูให้ตาย มาอีกแล้วมาอีกแล้วผลเงามาอีกแล้ว
นี่มีคนนี่ตีให้ละยี่ห้าเอ็ม
โอเคดีแล้วดีแล้ว
ที่มาเข้ามาแล้วน่ะ
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเข้า
ผลเงาแม่งลักไก่ได้ลักไก่เลยไอ้เหี้ยโคตรหา
เรียบร้อยโดนคอมโบวันช็อต
เอาเรียบร้อยตายผลผลเงาแตก
โดนมาบุชะไปดิ
เอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> ผลเงามาอีกแล้ว เอ้ยเอ้า เอ้าไอเนี่ยแปดล้านตายเลยเชี่ยมันโอ้โหมันโคตรปวดเลยเว้ยฮอต โอเคมาเดี๋ยวเอา อ่ะยี่ อ่ะยี่ห้าล้านโอเคต่อยี่ห้าล้านก่อน เชี่ยคือแบบ มันมันปั่นประสาทจริงนะเว้ยฮอตไอผลเงาเนี่ยตั้งหลายรอบมาก มาอีกแล้ว ฮอตมาอีกแล้วผลเงา ปึ้มโอเค เรียบร้อย โอเค ปึ๊บอุ้ยไม่โดนว่ะ มาอีกแล้วฮอตมาอีกแล้ว มาอีกแล้วผลเงาไอ้ผลเงาเวนนี่มาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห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 โดนคาบูชาโดนคาบูชา ส่วนโคตรแรง อุ้ย combo อุ้ย combo มันมันแรงจริงว่ะ combo Rengoku มาอีกแล้ว ไอ้ผลเงาเวนมาอีกแล้ว
มันหลอนอะไรกันอะ
เอาชิบหายละ เอา โอ้ยโอเคผมว่าวันนี้มีประมาณประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า โอ้โหคือแบบหนึ่งหนึ่งเออผมเข้าใจเลยว่าแบบมาล่าค่าหัวที่แบบโอ้ยแบบทำแบบนี้บ่อยมันก็มีรำรำคาญใจอยู่นิดนึงนะครับนะมันก็มีรำคาญอยู่นิดนึงนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ปล่อยให้เขาเคลียร์กันไปนะตอนนี้ก็ยี่สิบห้าล้านคนเขาก็ไปไล่ฆ่าผลเงานะครับนะเออก็ประมาณนี้แหละนะครับนะก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้ นะครับนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับนะชอบยังไงฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามนะจ๊ะผมเลยนะก็ขอบคุณวัยรุ่น Blox Fruits หรือวัยรุ่นบ็อกซิ่งทุกคนด้วย <laughs> วัยรุ่นใจเกเรด้วยนะครับนะที่นะครับนะเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมตลอดนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับนะวันนี้บ๊ายบายครับผม